ข้างหน้าดาว อ่ะเก็บสองเป็นไงหัวแตกโคตรโหดอ่ะ ยู เอ็ม พี ยิงหัวแตกสามเม็ดร่วงเป็นไง เข้าผ่านปุ๊บโอ้ยดาวหนึ่งเป็นไงไอสัตว์ยิงตัวข้างหน้าไปโดนข้างหลังเฉยเลยโอ้โหใช่เป็นซองควงอีจะพลาดได้ไงวะแต่วันนี้ต้องกระโดดปาดขวา อ่าเจ็บนะเข้าหัวไอ้บอลหมด <laughs> ดาวไปเป็นไงล่ะเมืองพีเลยละกันนะทุกคนคือแบบโอ้ยแม่งโคตรเยอะ เยอะจัด เอ้ย สัตว์แม่งโคตรเยอะ เออผมต้องออกด้านซ้ายวะโอ้โหเหี้ยแม่งเยอะเกินไอ้สัตว์ มาดิข้างหน้า เอ เค ว่าละไอ้สัตว์เป็นไงนี่ เอ เค มา โอ้ยโอ้ย ไอ้วะเชี่ย โอ้ยเหี้ยแม่งติด อ่าเจ็บนะอุ้ยมาดิอุ้ยหน้าหลังเลยเป้ง ดาวหนึ่ง อีกตัวซ้ำก่อน เดี๋ยวแม่งลัดคิวผมวะอ่าตายไป ผมขอหลบข้างหลังก่อนมาดิแม่งตึงว่ะกระสุนแน่ข้างหน้าเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ อยู่ไหนวะพันยาแป๊บใจเย็นนะครับผม เหี้ยแม่งตึงจัดเมืองเนี้ยแม่งโคตรโคตรสมซื่อเลยนี่ เจ็บนะ โอ้ไม่ดาวเฮ้ยอะไรวะ มาดิ อ่าวัดกับพี่เราจ่าหัวแตกไปหนึ่งเก็บสอง ฟาร์มก่อนโอ้โหข้างในโคตรเยอะป่ะ ข้างหน้าดาว อ่าเก็บสองเป็นไงหัวแตกโคตรโหดอ่ะตัวไกล ซับสโคไม่โดนโอ้โหไม่โดนได้ไง ไม่ติดเลยมาดิโอ้ข้างหน้าแต่ว่าแป๊บขอฟาร์มแป๊บหนึ่งนะครับเย้ ใช่แม่งเพียบจัดรอพี่ก่อนเอ้ยโส พวกมึงต้องรอผมดิ มาดิ อะไรวะ ข้างหน้า เฮ้ยเสียงตีนด้านขวาไปเอาแม่งเลยจ้าเอ๋ เอ้าไม่เห็นวะ อยู่ไหนวะ หายไปไหนกันหมดแล้วเอ้ย สองควง เปลี่ยนปืนแป๊บนี่ สองควงไม่มีกระสุนโอ้ยใส่เก็บเสียงแล้วจ้ะเปลี่ยนปืน ยู เอ็ม พี ล่างกันเอ้ยเสียงตีนจากไหนล่ะพ่อหนุ่ม ใช่ปะ ไม่ใช่นะครับ อันแน่สตากรรมเองขาดละ เอ้าวิ่งคนโง่ อ่ะไอ้เหี้ยแม่งดาวเอ้า เอ้ยเอ้ย อ่ะได้จ่าตาวไอ้เหี้ยเอ้ยตายตายหนึ่ง ดาวดิ ลกไปหมดละ ลาสอดแมงเลยเป็นไงห้าคิว จ้าเอ๋ เล็งหัวยิงโอ้ยไม่โดนเล็งหัวดีเป้งหัวเตี้ย ไอ้สกา มาดิครับ เอ อาร์ ครับมึงจะรอดกูเหรอ จะเย็นนะจ๊ะ ข้างในตัวเว้ยตัวนี้มันตึงดูจากทรงละ น่าจะตึงแน่นอนเลย อยู่ไหนล่ะออกมาสิครับ ผมนี่แม่งโคตรโหดเลยเมืองเดียวเก็บหกตัวอะไรเงี้ยอันนี้ วิ่งมาโคตรโง่อะครับตายไปดิเฮ้เชื่อ เฮ้ยอันนี้ โอ้ไม่โดนไอ้บอสวย <laughs> ทุกหลบก่อนเหี้ยแม่งตึงไอ้ตัวเนี้ย หาที่เล่นก่อนนะอันนี้ ไม่เห็นพี่ไอ้บอโอ้ยโอ้ยไอ้บอนี่เป็นไงล่ะไอ้ตัดกูเกือบตายเลย เหี้ยจุกหลบก่อนใจเย็นดิจ้าหาที่เล่นก่อนนะจ๊ะ <laughs> เฮีย เฮ้ย ข้างหน้า มาทำอะไรเราจะไอ้บอ ไอ้เฮียแม่งลุมอ่ะพวกมึงอ่ะก็ได้แค่ลุมแม่เออไอ้สัตว์ โอ้ไม่ไหวแม่งมาเป็นตี้เลย เฮ้ยมันเกินไป เฮีย ผมนี่แม่งท้อเลย เดี๋ยวกูจะมาล้างแค้นพวกมึงแน่ พวกมึงจำ จำชื่อของกูไว้ แล้วกูก็จะจำชื่อของพ่อมึงไว้เย็ดแค่ เอ้าไก่เอ้ยยิงบอทไอ้เหี้ยสกปรกเกิน อ่ามาต่อเกมที่สองแล้วนะครับผมมาดิ ด้านซ้ายมือสองตี้ ขอฟาร์มแป๊บบ้านเขียวเป็นไง รู้สึกว่าน่าจะมีปืนนะอันแรกว่าอะไรตัดไม่มีปืนนี่แม่งแปลก มาดิ โอ้ยา มาดิ เงียบจัดเมืองเนี้ยโคตรเงียบเลยทุกคน อ่า ใส่กระสุนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะแป๊บหนึ่ง แต่งปืน ข้างหน้ามีตัวแน่นอนเชื่อผมดิ ตัวแน่นอนอ่า ยู เอ็ม พี เอ่อ เอ็ม พี สี่สิบ ขอเล่นเลยละกันเฮ้ยไม่ดีกว่าอันนี้เอ้า หัวแตกไปดิเป็นไงล่ะโคตรโหดเอ้า โอ้ไม่ใช่นี่ ตกกระจายหมดเลย อ่าขอฟ้าไปก่อนขอเป็นมีดละกัน เผื่อว่าจะแบบฟันหน้าพวกมึงอะ โอ้ยไม่มีของไม่มีตัวเลย อยากจะเจอแบบตึงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ มีปะขอร้อง เอ้ยเสียงตีนใช่ปะข้างหน้า อยู่ไหนวะ ชิบหายละจุกหลบ เอออยู่ข้างใน ไปไหนละจ๊ะ มึงจะหนีกูไปได้ยังไงกูมี เอ อาร์ ยู เอ็ม พี ยิงหัวแตกสามเม็ดร่วงเป็นไงสอดเมื่อตะกี้คือแบบโคตรโหดเลย ไม่มีใครเอาพี่ลงได้หรอกนอกจากลีฟ เละ เฮียสองคิวแล้วทุกคนแต่ก็ยังดี มาสิเอ้ย โอ้เฮียแม่งยิงไม่ทันเฮ้ยอะไรครับเนี่ย ดูจากทรงละมันน่าจะบวกไอ้เฮียแม่งจริงด้วยอ้าวดาวโอ้ย โอ้ยชิบหายละไอสัตว์แม่งตัวตึงใจะเย็นดิไอ้เฮียกูพันยาก่อนอ่าไม่ดันจุกหลบไอ้วอ จุก
Cooldown อยู่
เฮ้ยชิบหายละ ใจเย็นดิใจเย็นดิครับน้องให้กูตั้งหลักก่อน อยู่ไหนออกมาสิจ๊ะโยนพี่ สวนสวนอ่ะก็แตะก็แตะ เป็นไง เอ อาร์ กูงับแม่งเลยตายไปเลยอย่างโง่ไอ้เหี้ยพันยาก่อน ทั้งหมวกทั้งเกาะกูหายเลยนี่ โคตรโหดเลยผมแม่งไอเนี้ยไอเนี้ยแม่งร่างแกนแน่นอนนะครับดูจากทรงการเล่นแหละแม่งแบบ มันมันให้ผมพันยาเลยคือแบบมันตามกูเลย โอ้ของโคตรเยอะ มีปืน เอ อาร์ หรือไม่ครับโอ้ เอ เค เป็นไง ถ้าผมได้ เอ เค นี่แบบไอ้เหี้ยแม่งลุกเป็นไฟเลยนี่ แป๊บนึงนะขอฟาร์มกระสุนแป๊บอาจจะเอ้ยข้างหน้าข้างหน้าเหี้ยอะไรมั่วจัด กล่องศพเหรอนี่ เกมนี้พี่จะเอาจริงละเกมนี้พี่จะเอาที่หนึ่งมาให้ได้นะครับ ฟาร์มไปก่อนละกันใจเย็นนะครับทุกคน ให้ผมฟาร์มแบบ เต็มก่อนนะครับอิ่มถึงจะแบบไปบวกให้นะจ๊ะ มีคนดูผมด้วยตั้งหนึ่งล้านคนแน่ ขอแบบ ขี่สลิงนะทุกคน ไปเปล่า ตึ๊บมาแล้วจ้ะเป็นไง แบบคือแม่งในตัวผมแม่งเป็นเหล็กเว้ยคือแบบแม่งดูดผมอะเห็นป่ะทุกคนคือสายฟ้าครับปกติถ้าคนอื่นนี่แม่งแบบตายแล้วนะถ้าขึ้น ขึ้นสลิงอะไรเงี้ยคือผมไม่ตายเพราะผมโหด นี่เป็นไงเมืองพีคไม่มีว่ะเฮ้ยได้ไงวะ ไม่มีเหี้ยอะไรสัตว์ ไม่มีควายเลย อ่ารู้สึกว่าน่าจะมีตัวนะจ๊ะ ไอ้เหี้ยแม่งกูแม่งมั่วจัด โคตรมั่วเลย กูจะเอามีดฟาดแม่งเลยสบ กระสุนโคตรเยอะครับกระสุนอะไรวะผมจำไม่ได้ละเขาเรียกว่าอะไรวะ มี อาร์ แล้วก็อ่าเนี่ยกระสุนกระสุนปืนชาร์จอะไรเงี้ยครับ แล้วปืนกระสุนเหี้ยกระสุนแดงอ่ะมันชื่ออะไรวะทุกคน ช่วยบอกพี่ทีดิคอมเมนต์บอกพี่ทีดิโอ้ยแม่งกล่องศพโคตรเยอะ ผมน่าจะลงเมืองพีคนะเพราะรู้สึกว่ามันมีตัวเยอะว่ะ ถ้าผมลงนี่แม่งผมน่าจะได้ยี่สิบคิวละไอ้เหี้ยยิงยิงตัวอะไรอูดเหรอวะเอ้า อ่าดาวไปดิไอ้โง่วิ่งโคตรโง่สามศพแม่งเลยเอ้ยไอ้วะเฮ้ยเหี้ย อ่ะอยู่ได้ยินเสียงตีนกระโดดปลาซ้ายแป๊บตายไปดิเหี้ยอากิ๊กกิ๊กมาเป็นคู่เลยเหรอไอ้เหี้ยมึงเกรงใจกูบ้างดิ แม่งกดอะไรให้ผมอะแม่งออกเลย ไปเล่นใหม่เถอะจ๊ะน้อง น้องแบบมาเจอพี่นี่คือแบบเป็นวันที่แบบโศกร้ายที่สุดนะจ๊ะ มาดิ โอ้ยเบื่อว่ะยังไม่มีตัวเลยเกมเนี้ยอยากเจอมันโหดบ้างครับมีไหม โอ้ยเหี้ยแม่งของสามโคตรเยอะโอ้ซองควงเล่นปะ เล่นสิจ๊ะรอเหี้ยอะไรล่ะถ้าผมจับซองควงนี่คือแบบแม่งตายทั้งแมตช์อะครับยิงเม็ดเดียวแม่งร่วงอะ เพราะยิงหัวเหี้ย ไปอ่ะไปไหนกันต่อนะครับเอาไอ้เหี้ย เปลี่ยนปืนแป๊บ ซองควงผสมกับ เอ เค อ่าไม่ใช่เหี้ยแม่งตาพี่แม่งโคตรคมว่ะ คือแบบไอ้เหี้ยเหมือนคนเลย ตาเหมือนกับเหยี่ยว เหี่ยวโคตรเหี้ย แป๊บหนึ่งนะเจ๊ผมขออ่าคูณสี่นี่แหละคือผมต้องการที่สุดละคูณสี่อะครับ จ้าเอมาพร้อมลุย let's go โอ้โหเหลือแค่สิบตัวเองเหรอวะ เกมนี้แน่นอนครับผมจะเอาที่หนึ่งมาให้ได้ไม่มีไม่มีวันที่ผมจะแพ้ทุกคนถ้าคือผมแพ้นี่คือผมแม่งมาละ จริง อันนี้ผมพูดจริงนะจ๊ะ ไม่ใช่แม่งเดินโคตรเร็วอะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเอ้ยเดินโคตรช้าว่ะ ช้าจัดผมขอเปิดโปรวาร์ปก่อนแป๊บหนึ่งนะ เขี่ยมั่วจัด หยอกหยอกหยอก ต่อให้ผมไม่เล่นโปรผมก็ยิงหัวโดนเหมือนเดิมผมแม่งโหดที่สุดละกินเห็ดก่อนกินเห็ดเพิ่มพลังในตัวของผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือแบบยิงหัวคม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เว้ยทุกคนไม่เชื่อใช่ปะลองทำตามดูนะ ถ้าถ้าพวกถ้าคุณทำไม่ได้ก็คือ มึงไก่ไอ้โง่ ไอ้เหี้ยแม่งขากูแม่งแบบ โอ้ยไม่มีเหี้ยอะไรพูดเหี้ยอะไรไม่ออกแล้วทุกคนตอนนี้คือแม่งตันวะมาสิจ้า รู้สึกว่าข้างหน้าจะมีตัวนะผมเห็นแบบแบบอันแน่กูว่าละสัตว์ เจ็บนะอ่าเจ็บนะอย่างน้อยก็เจ็บอ่าต้นไม้เอา วิ่งอย่างเงี้ยวัดเป้าวัดเป้าน้องชาย เกาะก็เจาะไอ้วอกูไอ้เหี้ยไอ้วอกูจะแตกมาดิสวนเออไอ้เหี้ยแม่งกดไม่ออกไม่งั้นแม่งเข้าหัวไปละมาดิวัดเป้าอ่าเจ็บนะกูอ่ะเจ็บจุกหลบก่อนมาดิหาที่เล่นก่อนแล้วกันมาดิ มาดิวัดเป้า ดาวหนึ่งเป็นไง โอ้ซ้ำไม่ได้ทุกคนเงี้ยต้องเอ้ยโอ้โหเหี้ยไปชุบเพื่อนก่อนไหม อย่างเงี้ยต้องดันอุ้ยแม่งไปแล้วทุกคน มาสองหนึ่งผมก็ไหวว่ะทุกคนผมไม่มีทางที่จะแพ้ให้พวกไก่ไก่กากาอย่างเงี้ย เอาน้อยหน่าไปแดก โดนหนึ่งตัว ตุ้มเอานี่เป็นไงเจ็บนะเจ็บนะเกาะแตกนะมาดิตัวนี้มึงห้าวเหรอ ไปกิน ข้าวผ่านปุ๊บโอ้ยดาวหนึ่งเป็นไงไอสัตว์ยิงตัวข้างหน้าไปโดนข้างหลังเฉยเลยโอ้โหเหี้ยแม่งซองควงอีจะพาได้ไงวะแต่วันนี้ต้องกระโดดปาขวา อ่าเจ็บนะเข้าหัวไอ้บอลหมดไอ้บอลหมดดาวไป เป็นไงล่ะ จังหวะเมื่อกี้สอดมหัศจรรย์ทุกคนต้องเซฟคลิปนี้ไว้ละอืม เพื่อเอาไปทำตาม นะจ๊ะไอ้เหี้ยไม่งั้นผมแม่งแบบคิ้วกว่านี้แหละคือแบบไอ้วอลแม่งหมดเลยว่ะผมไม่ได้ดูเลยคือแม่งกูแม่งโคตรเอ๋อ ไม่งั้นแม่งยิงผมไม่โดนหรอก เจ็ดตัวแล้วทุกคนเจ็ดคิวโคตรโหดเลย มาสิจ๊ะ ไปโรงงานนะจ๊ะโรงงานนี่น่าจะมีตัวนะ ให้ผมเดานะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีที่ชุบนะครับเกาะสามมาสิจ๊ะมา ขอแม่งโคตรฟูครับ โดน เอ เค เม็ดเดียวล่วงอ่ะครับรู้จักปะ มาดิ มา มาเหี้ยอะไร ข้างหน้าชัวชัวที่อะไรแป๊บหนึ่งนะจ๊ะขออัพเกาะก่อนใจเย็นสิจ้าน้อง มาดิ มาดิว้ามาดิ อยากเจอแบบกูแม่งแบบโดนเปิดหัวเม็ดเดียวร่วงอ่ะอยากเจอแบบเนี้ย โคตรอยากเจอเลย เขาโดนโอ้ไม่มีตัวเอ้ยเหี้ยข้างหลังเหี้ยลุยตุ๋ยโอ้ยมันก่อกูกับแตกปืนเหี้ยเลยวะอ้าวอ้าว ให้กูสวนบ้างกูเอาเลย มาดิหนึ่งตัวหนึ่งตัวนี่แม่งชิวๆนะครับผมผม ยังไงผมก็ชนะละ อยู่ไหนวะ อันนี้ข้างหน้าผมเจอละ เจอเหี้ยแล้วนะกูไปแดกปลาดักโอ้ยแม่ง โอ้ยโอ้ยข้างบนชิบหายละ จุกหลบก่อนไอ้บอ อุ้ยแม่งกูจะตายใจเย็นใจเย็นนะครับจุกหลบจุกหลบเป็นไงข้างหน้าใช่ปะกระโดดโอ้ย ใจเย็นนะครับจุกหลบ นี่เป็นไงสเต็ปหลบนักแข่งเจ็บนะเจ็บนะ อุ้ยยังไงวอ เอาไปไหนละตัวข้างหน้าเฮ้ยเสียงตีนข้างหน้าเฉย ยังมันจะเอาผมหน้าหลังเลยใช่ปะ รู้สึกว่ามันมันน่าจะแบบออกด้านซ้ายแล้วนะครับทุกคน เหี้ยแม่งเจ้ากูสองตัวเลย ข้างหลังนี่แม่งฮาจัดถ้ามันมาจริงนะ มีเปล่ามาสิจ้าข้างหลังอ่ะกูยืนโง่ๆเลย ไปไหนวะเอ้ยชิบหายละปัดเปล่าเอ้ย ก็คือแบบพี่แม่งต่อให้เว้ยพี่คือแบบ เหี้ยอะไรวะเหี้ยแม่งโปรเปล่าอ่ะน้องเฮ้ยเกินไปนะจำชื่อไว้นะครับ report เปล่า report นะทุกคน เกินไปเมื่อตะกี้ผมแม่งยิงเข้าหัวแม่งไม่ตายเป็นไงคือแม่งโปรแน่นอนเมื่อกี้ใครๆก็เห็นว่าผมยิงเข้าหัวเอ้ย โอเคนะครับผมและก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้า เย้ สเล
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast.